ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการรักษาศีลห้ามาก เพราะว่าอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านเลยนะน้องกวาง
ค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะสามารถเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้หรือเปล่า แต่จริงๆการรักษาศีลห้านี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะมีเป้าหมายในการที่จะดำเนินชีวิตให้แบบดีมีประสิทธิภาพเนี่ย
ค่ะ อืม
เริ่มจากการรักษาศีลห้าก่อนได้เลย
อืม
เรามาดูกันหน่อยว่าที่เนี่ยเขาไม่ใช่แค่รักษาศีลห้าอย่างเดียวนะคุณผู้ชม แต่เขาเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ
ค่ะ
คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ พระราชพัฒนวัชรบัณฑิต รองประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำทางตะวันออกนะคะ พร้อมด้วยคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามผลการดำเนินโครงการ ที่วัดศรีชมพู่บ้านนาว่าตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระครูสิริศีลวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และพระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ นายเสนีส้มเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคีเครือข่ายและชุมชน เข้าร่วมถวายการต้อนรับ กิจกรรมค่ะ ประกอบด้วยการนำเสนอผลการดำเนินงานของหมู่บ้านรักษาศีลห้าและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และสินค้าของชุมชน ซึ่งสะท้อนถึงพลังความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชน
ค่ะ
ในการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ยังมีการจัดนิทรรศการธรรมนาวังอีกด้วยค่ะ
สำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดอำนาจเจริญค่ะและคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญตลอดทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคีเครือข่ายและชุมชนค่ะได้ร่วมกันขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องมาโดยตลอด ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีค่ะและตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพร้อมทั้งหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกระดับสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนค่ะ
นี่แหละค่ะศีลห้านะคะทำได้ไหมน้องกวาง
อาจจะยัง
<laughs> อาจจะยากนะ
<laughs> อาจจะยังแต่ก็พยายามรักษาให้ได้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะฝึกฝนกันไว้ตั้งแต่เด็กนะคะ
ดีมากค่ะ ค่ะ